I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
ตอนนี้อยู่ที่หมอชิดนะฮะก็ข้าวมื้อแรกของวันนี้นะครับผมเช้านี้ ก่อนเดินทางไปบึงกาฬแล้วค่อยข้ามเรือไปฝั่งลาวนะเป็นการไปลาวจริงจังครั้งที่สองนะเราจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูกันว่าที่ลาวเป็นยังไงบ้างตื่นเต้น ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่พาไปในครั้งนี้ กินข้าวก่อน บรรยากาศทั่วไปก็จะเป็นเหมือนตลาดบ้านเรานะครับ เหมือนที่ประเทศไทยขายของทั่วไปเลยนะฮะของไทยก็มีนะครับผม ส่วนมากก็ของไทยทั้งนั้นราคาก็พอๆกัน ไม่ได้ถูกไปกว่ากันเลย <laughs> นะฮะผลไม้เหมือนกันตลาดบ้านเราเห็นไหม นี่ บ้านเราเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น ขายของไป เหมือนตามตลาดนะฮะ มีผ้าสิ้น นี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> นะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านค้าของประเทศลาว
มันเป็นของไทยทั้งนั้นเลย
ส่วนมากของไทยไหน
แม่นอันนี้ก็เป็นของลาว
อันนี้ของลาวแหละ อ๋อนี่ของลาวนี่ขนมลาว
อันนี้ก็เป็นของลาวเนี่ย
นี่ก็ของลาวนี่
เป็นของลาวอย่างเดียว
นะฮะผมก็เพิ่งเคยเจอนี่ก็ของลาว
นี่ก็เป็นป้าโอเป็นของไทย
นะฮะแต่ส่วนมากก็ของไทยก็เอามาเยอะ
ใช่แล้วของไทย
นะฮะนี่มีนี่แคมปัส นะแล้วก็มีบิ๊กแบง นะครับเป็นขนมของทางประเทศไทย อันนี้ของไทยหรือของลาวครับเนี่ย
อันเนี้ยเป็นของไทย
ของไทยอ่ะ
ใช่
อ๋อนี่ของไทย
นะ
นี่ขนมของลาววะไอ้ของลาวเนอะอือฮะอันนี้ก็ของลาวนะครับเนี่ยว้าว
เป็นของลาว
แต่ส่วนมากไทยจะเยอะแล้วมาดูเครื่องดื่มกันดีกว่าเครื่องดื่มไปดูที่เครื่องดื่มของเรามีอะไรบ้างมีไหม ให้น้องดูอันไหนมีปะ ส่วนมากที่เห็นก็เป็นของไทยเยอะเนาะ
เป็นของไทย
กาโต้อาจารย์จะมีเบียร์ลาวเบียร์ลาว
ได้นั่นเป็นของเรา
นะฮะแล้วก็อันนี้คือ น่าจะของไทยปะ
แม่
ใช่ไหม
เป็นของเรา
ของไทยปะ นี่ของเราอะอ๋อเหรอของนี่ของเราน้ำมะพร้าวโออิชินะครับผม
ใช่
คุ้นๆกันอยู่เบอร์ดี้นี่ซีวิต คุ้นๆกันอันนี้ก็สติง
อะไรไปเลย
น่ะแลคตาซอย มิรินดาเป๊ปซี่ นะ
อันซ่องเขาก็ได้ไปอยู่ที่อื่นรู้ไหมล่ะ
นี่ก็คือร้านค้าที่ประเทศลาวตอนนี้เราอยู่กันที่น่าจะออกทางชนบทนิดนึงนะดูดินแดงไงดินยังแดงอยู่เลยนะก็เหมือนต่างจังหวัดของประเทศไทยอะนะ แต่ส่วนมากที่นี่จะใช้รถไฟฟ้าเนอะใช่ไหมรถไฟฟ้าจะเยอะทุกบ้านเลยป่ะ นี่มารถไฟฟ้านี่ก็มีนะฮะอันนี้ก็มีรถไฟฟ้า แล้วส่วนมากน้องๆพวกนี้ขับเก่งหมดเลยนะขับเป็นทุกคนเลยใช่ป่ะ ตั้งแต่ที่เห็นมานี่คือทุกบ้านใน ต้องมีรถไฟฟ้าหนึ่งคัน ใช่ไหมชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไร ลง YouTube ชื่ออะไรนะครับอ้าวเหรอโอ้นี่ลง YouTube ที่ชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร
มิน
เจ้าของร้านในอนาคต สวัสดีชาวไทยก่อนเร็ว
ฮะ
สบายดีชาวไทยก่อน
สบายดี
ชาวไทยด้วย
ชาวไทยด้วย
เอาละครับผมเดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันก่อนนะฮะเพราะว่าเดินทางมา 13 ชั่วโมงนะฮะก็เดี๋ยวหาอะไรกินพักผ่อนก่อนวันนี้ก็คงมาแค่ ที่พักผ่อนแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปขุดจิ้งหรีดกันนะครับแล้วก็ไปที่สวนยางไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมไปพักผ่อนก่อนบ๊ายบาย ไป ว้าว เฮ้ย เกือบตก ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศลาว เรากำลังจะไปขุดจี้หล่อจี้หล่อภาษาไทยก็คือจิ้งหรีดนะฮะการเดินทางในครั้งนี้ได้อะไรมากมาย นะครับผม หากชีวิตคือการเดินทางระหว่างทางคือจุดหมายครับ นะแล้วก็แมลงเต็มหน้าเลยเห็นไหมนะ <laughs> แมลงจากขี้ควายเต็มหน้าเลย แมลงวันไม่แน่ใจ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในวันนี้นะฮะก็ได้สัมผัสกับการ หาจิ้งหรีดนะครับขุดหาจิ้งหรีด ถ้าภาษาไทยนะถ้าภาษาทางลาวอีสานก็จี้หล่อ <laughs> จี้หล่อจี้หล่อ นะครับผมก็เดี๋ยวเรา ไปขุดกันดูก่อนว่าวันนี้จะได้กันกี่ตัวโอ้โหแมลงเยอะมากเห็นแมลงว่า แมลงเยอะนี่คือร่องรอยของการขุดนะฮะก็จะเป็นตามทางเดินมาเลยเห็นปะเขาก็จะขุดกัน นะฮะนี่เดินเดินไปทางซ้ายนิดนึงขวานิดนึงก็เจอ นะครับ ก็ต้องดูว่า ตรงไหนมันมีคือเหมือนจะเป็นแบบ ขุยดินขึ้นมาเหมือนดินมันจะถูกคุยขึ้นมาฮะ นี่เพียบเลยดู ร่องรอยการขุด นะครับคงได้ไปหลายตัวกันแล้วนะครับมีคนมาขุดเยอะครับ ก็เป็นการหาของป่า <laughs> การหาของป่า ทางต่างจังหวัดนะครับก็จะหากันแบบนี้แหละ ผมว่านะ ทางลาวก็เหมือนกัน ไทยลาวพี่น้องกันนะครับ คือถ้าเราเห็นแบบเนี้ยดินมันจะถูกคุยขึ้นมานะฮะถูกคุยขึ้นมาแบบนี้ ก็คือน่าจะมีตัว ใช่ไหมครับ นี่ฮะโอ้เป็นรูนี่เห็นไหมเป็นรู นี่เป็นรู ว้าว ต้องขุดกว้างๆหน่อยนะเดี๋ยวไปสับตัวขาด นี่ฮะโอ้โห รูเบลเลอร์เลยฮะเมื่อกี้ทำไมต่อผมดู ขุดไปตามรูนะฮะ นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปแล้ว ว้าวมันก็จะมุดอยู่อย่างนี้นะฮะมุดอยู่ตรงนี้เราลองหยิบขึ้นมากัน นี่โอ้เป็นตัวอย่างนี้เลย
เป็นคนแล้วก็ คนจิโร่
ขุดได้ไหมได้ไหมไหนดูสิ ลองดูอันนี้เป็นรูอ่ะเอาหยิบมันออกมาดู
หยิบยาก
หยิบยาก ขุดนะโอเค
โอ้ย ตับ เกือบแล้วบ่ล่ะ
ครับแล้ว
เอาละฮะนี่ครับโอ้ยมามุดเข้าไปอีกแล้ว
แม่นบ่
ได้อยู่ได้อยู่ โชว์กล้องหน่อย โอ้นี่ เสียงจิ้งหรีดนี่ข้างในนี้ นี่ เสียงจิ้งหรีดนี่ข้างในนี้ ไปมันหยุดมองอะไรเราเหรอ เนี่ยไม่ให้กลัวได้ไง <laughs> ไป ไปอยู่ตรงนี้เราก็ไม่กล้าไปเนอะ เขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขาไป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  ไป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  ไป เขากลัวเราอ่ะ นี่นะครับ อันนี้คือคนนำทางของเราในวันนี้นะ เด็กน้อยคนนี้ชื่อว่าสุริยา นำทางเราเข้าป่ามา2 ชั่วโมงแล้ว นะเดี๋ยวไป ดูสวนยางกัน Let's go ไปกันต่อหนุนกระโดดไปนู่นแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ต้นยางนะฮะสวนยางที่เขากรีดยางกัน ก็มาถึงแล้วบรรยากาศดีมากดูนี่ ติดริมเขาเลยนู่นๆเห็นเขาเปล่า นี่ติดริมเขาเลยนะฮะ คือ ติดเลยแหละ เอาง่ายเดินไปก็ขึ้นเขาได้เลย แต่แค่เดินมาตรงนี้ก็ใช้เวลา นานมากแล้วอ่ะ3 ชั่วโมงอ่ะ คือเดินมาแล้วก็ขุด จิ้งหรีดไปด้วยนะฮะหรือจีร่อนะครับผมก็เราอยู่ที่ลาวเราก็ต้องเรียกว่าจีร่อนะภูมิอากาศเหมือนที่ประเทศไทยนะฮะก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะเป็นครั้งที่2ที่ได้มาต่างประเทศ <laughs> ต่างประเทศก็คือประเทศลาว นะฮะต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ สนับสนุนในการเดินทางครั้งนี้ แล้วก็ดูแลทุกอย่างเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นโอกาสดีๆ ที่เราได้ มาสัมผัสอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้ามีโอกาสอยากได้มาบ่อยๆเหมือนกัน เพราะว่าประเทศลาวน่ารักครับ คนน่ารัก ก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นประเทศพี่น้องของไทยอะเนอะไทยลาวพี่น้องกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ต้นยางที่เขากรีดกันเป็นยังไง
มันยางเยอะดีนี่หว่า
ฮะ กรีดยางกรีดยางนู่นเด็กกรีดยางอยู่นู่น
มันยางมันเยอะ
อ๋อเหรอแล้วต้องกรีดตอนไหนอ่ะ
ว้าว
มันมียางออกมาไหม
มือตัวเศร้าแล้ว
กรีดไปแล้วเหรอ
คิดอยู่2 เมตร
ไหนเอ่ยไหนดูซิพาไปดูซิต้นยางเขากรีดกันแล้วเขากรีดกัน
แถวต้น
ลงมาไง
น้ำยาง
ไหนน้ำยาง
ออก
มีไหลไหมไม่มี
แถวนี้เราได้น้อย
ผมยังไม่ออกเลยเนาะ
นี่แถว แต่ก็มาขาดออกละ
อ๋อ
เครื่องโป๊ะสูง บ่ค่อยจะรอดเห็นคนจะรอด
ไปขุดดินดอเหรอเนี่ยไปละนะฮะนี่คือ คนที่พาเรามาเข้าเดินป่า นำทางวันนี้ <laughs> เดี๋ยวไป ดูบรรยากาศต้นยางกันเขาบอกว่ายังไม่ค่อยมียางเท่าไหร่ต้นยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับผม ไปกัน ยาง มีการกรีดยาง
นี่คือเป็น
สำเร็จ
ผมบอก ได้แล้วได้แล้ว มันเจอได้ไหมเอ่ยพระเจ้าบอกผมไม่ได้ยินว่า
อันนี้ครั้งแรกเลยว่าแบบหรือว่าเคยกรีดแล้ววะ
ครั้งแรก ครั้งแรก
อ๋อเพิ่
ครั้งแรกยัง
ง
ฝึกเรียน
กรีดแล้ว โอ้
แม่เราเวนต้นนู้นนะแม่ต้นหลายๆเพียนมันออกหลายเนี่ย คิดไม่เป็นอะไรแต่ว่าฝนที่ตกมัน
มือแต่เจ้ามันที่นี่
คิดก็ได้เป็น เว้ยงอยไปเลยได้แล้ว ไหลน้ำยามันหน่อยนะมันต้นน่ะเลย
ต้นมันยังเล็กอยู่ปะเขียวปะ
ต้นมันยังน้อย
น้อย ถ้าปีหน้าละ ปีหน้านี่ออก
อย่างเฮากรีดมือมันเป็นอันนี้อยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ง่ายละ
นี่ครับกรีดยาง
มีน้ำยาง
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมากรีดยางที่ปากซัน <laughs> นี่นะ นี่คือยางนะฮะ
ก็ง่ายละมีอย่างแถวนี้
อันนี้ได้เยอะอยู่ ฮะ
เพราะว่าก็ง่ายละมี
อ๋อต้นใหญ่ก็ไม่มียาง
อย่างเราเยอะ
นี่
เห็นโค
โอ้ไปกับ น้องสุริยา พาเรา หมายโอ้อันนี้เยอะอันนี้เยอะ ทำไมอันนี้มันเยอะขนาดนี้
เดี๋ยวเห็นอันดำๆมันโก๊กแล้วมีอันดำๆแล้วถือว่ามันออกหลาย
นี่ยางครึ่งแล้วแหละ
มันแตก
กี่วันเนี่ยมันถึงได้ขนาดนี้เนี่ย
สองมือ
สองมื้อ โอเค
โก๊กหลายก็ง่าย หางัวกัน
นาวัวอยู่ไหนอะ
โอ้โหกินข้าวสิ
ปล่อยไปแล้วเหรอ
ฮะ
หรือว่าไปปล่อย
ปล่อย
ไปปล่อย
ปล่อยไปเลี้ยง
อ๋อ นี่ครับเด็กเลี้ยงวัว
เลี้ยงแล้วก็มัดเนี้ย
<laughs> เด็กเลี้ยงวัว ถือเสียมไปอันหนึ่ง เราไม่คงไม่เดินไปนะมันร้อน <laughs> โอ้ยโคตรร้อนนะร้อนจริงไม่ไหว นะเด็กเลี้ยงวัวเด็กเลี้ยงวัว ไปกันต่อ เฮ้ยอยากกินซอยจุเว้ย โอ้ย ทางแบบทรหดมากอ่ะ การเดินทางก็ต้อง มีวันสิ้นสุดการเดินทางนะฮะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับ <laughs> เดินกลับสิตอนนี้เรากำลังจะกลับฝั่งไทยกันนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ด่านนะครับด่านของทางปากซันนี่แม่น้ำโขงอยู่ตรงนี้ นี่คือแม่น้ำโขงตรงนู้นคือฝั่งไทย เราต้องมาทำการผ่านด่านตรงนี้นะครับตรงที่ทำการตรงนี้ของทาง ฝั่งลาวนะครับปากซันนะตอนนี้เราอยู่ที่ปากซันการเดินทางมีวันสิ้นสุดนะครับผมก็การเดินทางในครั้งนี้ก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ได้สัมผัสกับในสิ่งที่เราชอบตั้งแต่ผมทำ YouTube มาก็คือเริ่มแรกเลยนะคืออยากมาที่ประเทศลาวมาทำคลิปแบบว่า ไปทำชนบทไปดูแบบพื้นเมืองธรรมชาติแบบว่าการเป็นอยู่แบบชีวิตแบบง่ายๆนะฮะการใช้ชีวิตแบบ บ้านๆเราเลยแหละนะฮะคือเป็นความฝันอันดับแรกๆของผมเลย แล้วก็ได้ทำในครั้งนี้คือถือว่าดีใจมากประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งขั้นหนึ่งนะฮะผมเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เอาไว้ดูเป็นความทรงจำนะดีใจมากที่ได้ไปนะครับ แล้วก็ได้โอกาสที่แบบว่าได้ไปสัมผัสจริงๆ นะดีใจที่สุดนะโอ้โหโคตรดีใจเลย ก็เท่ากับว่าเราทำตามความฝันที่เราเคยฝันไว้สำเร็จอีกหนึ่งก้าวนะฮะแล้วก็ฝันต่อไปก็จะต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปประเทศนู้นประเทศนี้ให้ได้นะฮะอันนี้ก็ลาวครั้งที่2นะครับที่มาจริงจังครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ต้องตามมาเรื่อยๆแน่นอน เพราะว่านี่สปป.ลาว ให้ดูก่อนเดี๋ยวหาว่ามาไม่ถึง นี่สปป.ลาวปากซัน ถึงแล้วนะฮะแล้วเราก็จะกลับกันแล้ว <laughs> นี่ตรงนี้เลย <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย